นักข่าว นะได้มาร่วมสนุกสนานแต่มาเขียน ข่าวเข้าประกวด ก็มีอยู่4สำนวนด้วยกันนะซึ่งเขาก็กำหนดไว้ว่า เป็นเรื่องของวันนี้ วันไหว้ครูพญาพรหมโวหารแล้วก็เกี่ยวกับปีใหม่เมืองก็ปรากฏว่าก็มี สำนวนที่เกี่ยวกับพญาพรหมโวหารอยู่ สำนวนหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวกับปีใหม่เมือง3สำนวน ฮะ ผมก็พิจารณาแล้วแล้วก็ พ่อครูข้าวหลายท่าน ก็ ขอประกาศว่า นะเอาชมเชยก่อน ครับชมเชยนี่เป็น ข้าวนะ เกี่ยวกับ ประเพณีปีใหม่เมือง ได้ชมเชยนะครับของลุงนานดิบบาลังตันครับ
นี่
นานดิบบาลังตัน ครับ จะฮับรางวัลเลยก่อน
เอาเรามาเลือก
ฮับรางวัลเลยครับนานดิบบาลังตันได้ชมเชยนะครับ
เอามาตอนนี้เขาเลย เก่งหลายอย่างเลย เอาม่วนเอาม่วน
ที่สามนะครับ ที่สามครับ เขาก็นึกว่าเปิ่นเก่งกับตังจ้อยนะครับ ตังข้าวก็เบาๆเหมือนกันครับ ปะครูประดิษฐ์เป็นเรือนครับได้ที่สาม ในหัวข้อปีใหม่เมืองนะครับ
เอาม่วนกันเอาม่วนกัน
ที่นี่เหลืออยู่สองสำนวน สำนวนหนึ่งเนี่ยเป็น ระดับปรมาจารย์ นะ คือของพ่อครูนันท์ชัยศักดิ์
นี่
นะและแหม สำนวนหนึ่ง เป็นดาวรุ่ง
อ๋อ
ดวงใหม่เป็น รุ่นหลานพวกเนาะรุ่นลูกศิษย์นี่รุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับ คือพระกพลคำน้อย ครับ แต่ว่าติดตัดสินออกมานี่ ตัดสินตามเนื้องานนะตามเนื้องานตามเนื้อข่าวตามประเด็นที่ฮือ นะ ก็อาศัยหลัก ตามแต่งข่าวของพ่อครู ศิริพงษ์นะครับ เพราะนั้นชนะเลิศการประกวดเขียนข่าวนะถือว่าเขียนข่าวสดนะ ในงานไหว้สาพญาพรหมโวหารปีนี้ ชนะเลิศได้แก่ พระคพลคำน้อยครับ
เออ
ในประเด็นปีใหม่เมืองนะครับ ส่วนรอง ก็เป็นของพ่อครูนันท์นันชัยศักดิ์ครับ
เอาปอพูนั้นก่อน
พ่อครูนันก่อนครับรองครับ ชนะเลิศ
ตอนนี้เดี๋ยวคือเจ้าตัวเป็นอ่าน
ครับเจ้าตัวต้องอ่านแล้วครับนี่แหละครับ
ครับก็ขอไหว้สายังครูบาอาจารย์ครับพ่อครูแม่ครูทุกท่านครับผมภัคพลคำน้อยครับก็ เริ่มเขียนค่าวนะครับตั้งแต่ปี 2547 นะครับแล้วก็เป็นปีแรกนะครับปี 47 นั้นผมก็ได้มาไหว้ครูที่เนี้ยครับบรรยากาศในวันแรกที่ผมได้เข้ามาไหว้ครูที่นี่มันยังตราตรึงประทับใจอยู่นะครับ ปีนั้นจะม่วนนะครับคนจะนักกว่านี้แหมนักนะครับ แล้วปีนี้ก็เช่นกันครับก็ เฮาก็ยังสืบฮีตสานฮอยต่อกันมาเรื่อยๆครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับสำหรับค่าวของผมครับ ใช้ชื่อว่าปีใหม่เมืองครับผม จะเป็นจะใดนั้นลองฟังดูนะครับผม สุคันธามาลาดอกไม้แบ่งบานหอมใกล้ยามลมเมษา งามดอกมะลิดอกเกตถวาดอกสะบันงาลมแล้งหย่อนห้อย ปีใหม่คนเมืองเรื่องลือกล่าวถ้อยหีดเก่าแนวหอยสืบไว้ หดน้ำจุ่มกายเนอนายน้องไทยบ่าวจีสาวน้อยม่วนงัน สังขารล่องแล้วฮื้อแคล้วโศกสันต้อนฮับในวันขึ้นปีใหม่แก้ว ปัดกวาดเจ็ดถูมดใสผ่องแผ้วตามหีดกองแนวก่อนนั้น15วันเนาหมู่เฮาสืบจันจวนกันแม่นมั่นขนทราย รวมหมู่ปี้น้องเปื้อนป้องสหายตึงยิงตึงใจเด็กขาอ่อนน้อย คนทรายทำบุญเกื้อหนุนสืบถ้อยก็เจติยาพร่ำพร้อม ลุ่งเจ้าแหมวันจวนกันนอบน้อมปากันไหลต้อมทำบุญ ปากันเข้าวัดขอบุญกำหนุนปารมีคุณปกห่มเกตเก้า วันพญาวันโบราณแบบเบ้าต่างยึดถือเอาดีแต่ตาลจ่อตาลตุงจักจุงป่าแป้นำสู่เวียงแก้วธานี พร้อมกันตานไว้ไม้กำสลีศาสนามีสืบไว้ปลายหน้า ส่งน้ำปิมปาสารูปเจ้าข้าพระปฏิมาใหญ่น้อย น้ำอบน้ำหอมแต่งดาเรียบร้อยเครื่องครัวใส่ถ้อยยอตาล น้อมคารวะครูบาอาจารย์สุขจื่นเจยบานเหมือนกันเจ้าข้า สุขสวัสดีสุขขีแจ่มจ้าฮื้อพ้นไปยาสะปะ ขอปอนใจจุงได้เปิ่งปะประชาตัวหน้า รองเรืองปีใหม่เมืองสืบสานต่อถ้อยฮักษาฮีตหอยก่อนและนายเฮยขอบคุณครับผม
อ้าวมอบรางวัล
ขอบคุณครับ
นี่ดาวรุ่งครับ จบมจ.ไปแล้วนะครับ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับวรรณกรรมล้านนา ครับใครมีอย่างจะเสริมก็ครับใครมีอย่างก็เชิญนะครับใครมีอย่างจะเสริมสักหน่อยก็ได้นะครับก่อนที่เราจะ ปิกบ้านปิกจองกัน ฮะ
คุณนันอ่ะ
ครับครับ
ครับ
อ๋อครับครับ ครับครับครับ
ก็ปิ๊กเนอร์ขอ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนั้นคนไทยฟังสำหรับขอบคุณนั้น
เดี๋ยวผมจะช่วย เดี๋ยวผมจะช่วย
หัวเรื่องว่าวันพญาพรหมโวหาร57นะครับ 12 เมษาเวียนมาไขว้ครบท่านที่เคารพมากันหลวงหลาย มวลหมู่ปีน้องมิตรแก้วสหายตังยิงตังจายเอาอานาป้า ดีใจนักหลายได้มาหันหน้าปีในมีคราหนึ่งครั้ง อิดใจต่างสิริพงษ์ยิ่งล้ำผู้เป็นเก้าเง่าแม่งาน ไหนจะสถานที่ไหนจะอาหารถวายของตาล ของถวายตาลถวายตู้เจ้า ลาเยื่องรายประการประเดประดังเข้าสู่อกคนชายพี่น้อย แต่เมื่อมาหันสถานที่เรียบร้อยก็โล่งหัวอกคนชม บางสิ่งบ่พร้อม อันใดบ่เหมาะสมก็อนุโลมว่าไปกันได้ ประเมินผลงานถือว่าสอบได้ ผ่านไปอีกครา57บรรยากาศงานถือว่าสำเร็จม่วนงานสันเล้าเข้าที มีประกวดย้อยข้าวซอยวจีเหล้าเจียก็มีม่วนงานแต่ใบ ม่วนงานแต่ไส้อาหารการกินอิ่มลำแต่ใบยำไก่จิ้นเค็มลำนัก ของหวานของข้าวเตรียมไว้พร้อมพักบ่วิดขาดเสียงอันใด ที่ลำยิ่งลำแสนประทับใจบ่มีอันใดหนมใส่ไส้ข้าวหนมใส่ไส้ รสชาติหวานกลมกล่อมแต่ใบคนเท่าอย่างเฮาชอบนัก ปีหน้าแถมกำขอมากันนักอย่าสะขวางทิ้งชมรม ขอพี่ขอน้องเกลียวกลม เกลียวกลมเสียวสม ยืดพ่อพระยาพรหมไว้เป็นที่จ้างกวีล้านนาบวิดขาดบ้างสืบยาวไปชั่วฟ้าครับผม